ใครกำลังมองหาเหรียญแมว ต้อง Easy Card ง่าย สะดวก รวดเร็ว แถมยังใช้แค่เลข UID ที่สำคัญถูกสุดๆ สามารถกดที่ลิงก์ใน description ใต้คลิปนี้ได้เลย สวัสดีครับ LuckyM วันนี้นะครับผมจะพาไปฟาร์มตัวเด็กอีกที่หนึ่งที่เราติดไว้ตั้งแต่แรก ๆ เลยนะครับ ที่จะพาไปก็คือ วันนี้ผมจะพาไปที่ Payon นะครับ ที่ชั้นสอง map ที่ Moonlight เกิด ตัวนี้มันจะมีตัวหนึ่งนะครับ คือ Nine Tail Nine Tail เนี่ยค่อนข้างที่จะ drop ของเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามัน drop ซากอนนะครับ ตัวนี้ Nine Tail นะครับ คือจิ้งจอกเก้าหาง เอช พี เนี่ยอยู่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยสิบสาม เลเวล เจ็ดสิบสอง นะครับ สามารถไปได้ตั้งแต่เอ่อ สี่สิบสอง เลยถึง หนึ่งร้อยสอง เผ่าพันธุ์บุชขนาดปานกลางนะครับ แล้วก็เป็นธาตุไฟเราสามารถกดน้ำยิงได้เลยนะครับ boost damage ได้ง่ายมากๆนะสำหรับคนที่ไป Orc Lady เบื่อแล้วนะครับ ก็ลองมาฟาร์มที่ Nine Tail ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป Nine Tail drop อะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ มีบูปินของ Nine Tail นี่ก็อยู่ประมาณแสนกว่าๆขายออกเช่นเดียวกันนะครับ คนเอาไป craft เยอะเหมือนกัน เอาไปตีบวกแล้วก็จ้างดึง อย่างที่สองคือการ์ด Nine Tail เป็นการ์ดสีเขียว มีซากอนนะครับ แล้วก็มีอีลูเล็กด้วย มีรังผึ้งด้วยนะครับ นอกจากนี้มียังมี panacea ให้เราด้วยนะครับ คือ drop หลายอย่างเหมือนกันนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้หลายอันเลย อย่างเช่น panacea อย่างเช่นรังผึ้งเราสามารถเอาไปกดได้ นอกจากนี้เรายังมีเงินนะครับ ที่เป็นซากอนเอาไป craft ของก็เยอะ อีลูเอาไปตีบวกหรือเอาไปขายก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า วันนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ในการวิ่งเร็ว เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันวิ่งเร็วนะครับ เราต้องการให้มันอยู่กับที่ เพราะว่ามันจะมี loop ของมันแต่ละอันนะครับ ตัวนี้เป็น snipe มี วี ไอ พี นะครับ เลเวล หนึ่งร้อย และตอนนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไปฟาร์มตัว Nine Tail ได้อีกสองเลเวลเท่านั้นเอง แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราจะย้ายไปที่อื่นนะครับ อ่ะโอเค เอ่อ เดี๋ยวผมมาดูตังกันก่อนละกัน ตังเนี่ยอยู่ที่ สิบแปดล้านแปดแสนห้าหมื่น stamina อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ถ้าตัวเด็กเนี่ยผมฟาร์มแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ให้ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่มีตัวสิทธิ์นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่านั้น map ก็ง่ายๆนะครับ ไปที่ Payon เสร็จแล้วเนี่ยเราไปที่ Payon Cave ชั้น สอง เอฟ นะครับไป แมปนี้เนี่ยจะมี Nine Tail อยู่หลายหลาย หลายที่ที่เราสามารถฟาร์มได้นะ แถวนี้ก็จริงๆแล้วฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ มีอยู่ สี่ห้า ตัวมันจะเดินยิงไปเรื่อยๆเหมือนกัน แต่ที่ เราจะไปเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆ warp นะครับ ใกล้ๆ warp ตัวสีแดงตรงนี้ด้าน ขวามือ มันจะมี warp อยู่นะครับ ด้านด้านหน้าก็ฟาร์มได้ที่หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราสามารถฟาร์มได้ เออไม่มีกล้องด้วย พอดีมันติดมุมกล้องเดี๋ยวผม ปรับมุมกล้องให้มองได้ชัดขึ้นดีกว่า ตัวนี้มันจะอยู่ใกล้ๆเนี่ยตัวระฆังนะครับ แล้วก็จะมี warp มันอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า ตัวเหมือนกันนะครับ แถวๆนี้ พอเวลาเรายิงเสร็จแล้วเนี่ย loop มันจะเกิด เราสามารถที่จะยิงได้ตลอดใน loop นี้นะครับ จะไม่ไปไหนเลยยืนอยู่ตรงนี้ เราไม่ต้องเฝ้าด้วยนะครับ ไม่ต้อง stay alert เราปล่อยให้มันยิงเนี่ย มันยิงไปเรื่อยๆ แต่เราต้องปล่อยให้มันเอ่อเข้า loop ของมันก่อนนะครับ ตัวซากอนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าราคามันเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ในคลังผมไม่มีเลย เดี๋ยวผมยิงมาได้แล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเท่าไหร่ โอเค น่าจะไม่ลืมอะไรแล้ว เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันให้ดูนะครับ วันนี้เรากดธาตุน้ำนะครับ ผมใช้ธาตุน้ำ มายิง นะครับ ส่วนการ์ดเนี่ยเราสามารถใส่วาดอนได้สองใบเลยนะครับ เป็นการยิงเพิ่มธาตุไฟ แต่ตัวนี้ผมผมไม่ได้ใส่มานะครับ ถ้าใครจะมายิงตัวนี้ใส่ธาตุไฟมาสองใบ ถ้าเกิดไม่ตายจริงๆนะครับ ใส่เป็นอุลตร้าแมนมาอีกนะครับ อ่ะโอเค มาเรามายิงตัว Nine Tail กันดีกว่า มาเริ่มนะครับ พอเรายิงเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ จะได้ loop ของมันแล้วนะ มันก็จะยิงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เออ เนี่ยแป๊บเดียวได้มา ยี่สิบหก อันแล้ว เอ้ย หรือว่าเมื่อกี้ผมมีอยู่ นิดหน่อย ไม่เป็นไรนะครับ งั้น เออ เดี๋ยวผมจะตัดออกไปให้นะครับ ตอนแรกเลย ตอนนี้ตัวซากอนเนี่ยจะอยู่ที่อันละ สามร้อยแปดสิบ เลย ซึ่งค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เมื่อกี้น่าจะมีสัก ยี่สิบ อันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมตัดออกไปให้นะ อีลูมาแล้วด้วยนะครับ อ่า ผมกดโซ่ไปด้วยลืม อีลูก็ได้มาแล้วนะครับ เห็นไหม จะไวมาก เพราะว่าซากอนเนี่ยมันเป็นสีขาวนะครับ มัน drop ได้ง่ายเลย ขึ้นไวมากแป๊บเดียวเนี่ย หกสิบหก เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบสี่ แล้ว เจ็ดสิบแปด นะครับ แปดสิบสอง คือแทบจะแบบ drop เกือบทุกตัวเลยด้วยนะครับสำหรับซากอน แล้วมันก็จะเดินยิงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ คือไม่ห่างกันขยับแค่ หนึ่งถึงสอง ก้าวเท่านั้นเอง แล้วคนที่ damage ไม่เยอะนะครับ ไม่มีการ์ดชีเพจที่จะฟาร์มตัว Payon เดี๋ยวเราลองมาฟาร์มที่นี่กันดูก็ได้นะครับ ใช้ damage น้อยมาก เพราะเลือดมันแค่ประมาณ สี่หมื่น กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยฟาร์มไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีเนี่ยจะได้ เงินแล้วก็จะได้ของอะไรมาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมดูตัว รังผึ้งก่อน เผื่อผมมีรังผึ้งอยู่หรือเปล่า โอเค ไม่มีนะครับ พอเวลา drop มาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่อันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมปล่อยฟาร์มไปแล้ว ผมไปฟาร์มมาเรียบร้อยนะครับ สดๆร้อนๆเลย ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง stamina นะครับ มีเลยไป สอง นาทีนะครับ ก็ไม่เป็นไรละกันเนอะ ถือว่า สอง นาทีก็ ให้รวมไปด้วยนะครับ เงินสดเราได้อยู่ที่ หนึ่งล้านกับ สี่หมื่น เท่านั้นเอง ตัวเงินสดเนี่ยอาจจะไม่เยอะ แต่ว่าตัวของเนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากนะครับ ตัวซากอนหรือว่าลูกมะนาวเหมือนลูกมะนาวนะ อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ชิ้นนะครับ ชิ้นละตอนนี้นะ สามร้อยเก้าสิบ นะครับ แพงอยู่อีลูเนี่ยได้มาทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ชิ้น ในส่วนของตัวพานาเซียนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้มาคิด แต่ว่าเราสามารถเอาไปใช้ได้กับตัวหลักก็ได้นะครับ ใช้อยู่บ่อยๆเหมือนกัน แล้วก็จะมีรังผึ้งเนี่ยเราได้มาทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะครับ ชิ้นละ สี่พันห้าร้อย ตัวนี้ผมก็ไม่ได้เอามาคิดเหมือนกัน ตัวรังผึ้งเราก็เอาสามารถไปกดใช้นะครับ เอาไว้ติดตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ ในการปั๊ม มาดูสรุปกันดีกว่าในวันนี้ว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ เงินสดในวันนี้อยู่ที่หนึ่งล้านกับ สี่หมื่น เซนนีนะครับ เงินสดไม่เยอะแต่ว่าของนี่เยอะนะครับ ซากอนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่น เลยทีเดียว อีลูเล็กเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ชิ้นอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่ง ตัวนี้อีลูเนี่ยขายออกตลอดนะครับ ยังไงก็ขายออก ลองไปขายดูได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวอีลูเนี่ย รวมการฟาร์ม หนึ่งร้อยแปดสิบ stamina ในวันนี้อยู่ที่ สามล้านสามแสนแปดหมื่น เซนนี เยอะมากนะครับ คือถ้าเกิดใครเนี่ย damage ไม่เยอะนะครับ damage ยังไม่สามารถยิงไฮด้าแดงตายนะครับ หรือว่า damage ยังไม่สามารถยิงพวกมังกรม่วงก็ได้ หรือว่าเป็นตัว Stem Worm ก็สามารถมาฟาร์มที่ Nine Tail ได้ ซึ่ง Nine Tail เนี่ยเผลอๆนะครับ มากกว่าไฮด้าแดงซะด้วยซ้ำนะครับ แล้วเรายิงง่ายกว่าเยอะด้วยนะ เพราะว่าซากอนเนี่ยทำไมมันถึงแพง คือมันใช้ในการ craft แล้วก็อัพขั้นเยอะมากนะครับสำหรับตัวขยะซากอนนะ ก็สามารถมาฟาร์มที่นี่ได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ดีสำหรับตัวเด็กเลยนะครับ ในช่วงเลเวล สี่สิบสอง ถึงเลเวล หนึ่งร้อยสอง นะครับ เราสามารถมาฟาร์มที่นี่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเยอะจริงๆนะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง LuckyM ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหน ฝากเพื่อนๆเนี่ยติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะครับ หรือว่าใครมีที่ฟาร์มเด็ดๆแนะนำนะครับ ก็สามารถบอกกันได้เพื่อที่จะแชร์นะครับ ให้กับท่านอื่นๆเนี่ยได้ทราบกันด้วยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าที่ Nine Tail นะครับ เป็นที่ที่คนมาฟาร์มน้อยมากๆ แล้วก็แทบจะไม่มีคนมาฟาร์มซะด้วยซ้ำนะครับ ทุก channel ไม่เคยมีคนมาฟาร์มเลยสำหรับการที่ผมย้ายมานะครับ ไม่เคยมีการติดว่าเฮ้ยต้องย้ายแนวนะครับ ยังไงก็ลองไปฟาร์มกันดูแล้วกันนะครับสำหรับการฟาร์มที่ Nine Tail ในวันนี้ติดมาตั้งแต่คลิปแรกๆ แล้วที่ผมว่าจะมาฟาร์ม Nine Tail ให้ดูนะครับ วันนี้ก็ มาฟาร์มให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ